สังเกตนะคะว่าหนังเวลาที่ลงขัดเงาเรียบร้อยแล้ว มันจะมี shining เป็นรูปเงาตามหนังแบบนี้มันจะไม่ขึ้นเงาไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะ เราต้องขัดให้เท่ากัน
คุณเคยสงสัยไหมว่าถ้าเรามีเสื้อผ้าที่เป็นหนังแท้ๆเนี่ยเราจะต้องดูแลยังไง และสองเหตุผลถ้าเราไม่ดูแลเสื้อผ้าที่เป็นหนังแท้ของเราอย่างถูกต้องจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้คุณวุ้นจะมาสอน ห้า เทคนิคการดูแลเสื้อผ้าที่เป็นหนังแท้ เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ และวันนี้คุณวุ้นจะมาแนะนำวิธีการดูแลเสื้อผ้าที่เป็นหนังแท้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำเสื้อผ้าที่ลูกค้านำเข้ามาให้คุณวุ้นทำการแก้ไข เป็นเสื้อผ้าเป็นหนังแท้ทั้งตัวนะคะ หนังที่เห็นนี้นะคะ จะเป็นหนังสีกรมท่าเป็นหนังแกะเป็นหนังแกะโตด้วยนะคะ มันจะมีแกะเด็กแล้วก็แกะโต เนื้อความหนาของหนังมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ความสวยของหนังก็จะต่างกัน texture ของหนังต่างกัน และเรามาดูกันนะคะว่าเสื้อตัวนี้เป็นหนังแต่ว่าอยู่ในตู้มานานนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลนะคะ จะมีสองอย่างที่เกิดขึ้นกับเสื้อผ้าที่เป็นหนังแท้และอยู่ในตู้ไม่เคยเอาออกมาทำความสะอาด ปัญหาแรกคือหนังจะแห้งแล้วก็อาจจะกรอบหนังเนี่ยมีชีวิตนะคะ เหมือนกระเป๋าชาแนลที่เป็นหนังแท้ๆ พวกนี้เนี่ยต้องดูแลความชุ่มชื่นของหนังไม่งั้นแล้วหนังจะแห้งนะคะ แล้วเวลาที่เรามาใช้งานมันจะไม่สวยนะคะ อย่างแรกคือหนังแห้ง อย่างที่สองคือลาอาจจะขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลเสื้อผ้าที่เป็นหนังแท้ตัวละ สองแสน นี้เราจะต้องดูแลกันยังไง เรามาพบ ห้า วิธีนะคะแต่ก่อนอื่นเลยคุณวุ้นอยากจะแนะนำอุปกรณ์เกี่ยวกับการดูแลหนังที่สำคัญอย่างหนึ่งเลย อย่างแรกเลยนะคะ คือแปรงเป็นแปรงหางม้านะคะ มีความกลม เวลาที่เราทำความสะอาดหนังเนี่ย เราจะต้องวนเป็นวงกลมนะคะ ไม่ได้ปัดอย่างนี้นะ วนเป็นวงกลมนะคะ กระเป๋าหนังก็เช่นเดียวกัน กระเป๋าหนังชาแนลที่ลูกค้าหรือว่าลูกศิษย์ได้ใช้งานกันก็ สมควรที่จะดูแลด้วย ซื้อแปรงหางม้านะคะ อันนึงประมาณสองร้อยห้าสิบ บาท ยี่ห้อ Collonil มาจากเยอรมันนะคะ อ่ะเรามาเจออุปกรณ์แรกก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์แรกเนี่ยจะเป็นอ่าเป็นครีมนะคะ Collonil ของเยอรมันนะคะ ของคุณวุ้นเนี่ยจะใช้ของแพงนิดนึงค่อนข้างที่จะพรีเมียมนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวละ สองแสน เราจะมาใช้ครีมราคาถูกไม่ได้ มันจะทำให้หนังเปลี่ยนสีได้ หนังเนี่ยโดนน้ำไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้าโดนน้ำแล้วเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือครีมเช็ดนะคะ Delicate นะคะ ตัวแรกเลย ตัวที่สองสำหรับหนังที่อยู่มานานนะคะ มีการแห้งกรอบต้องใช้เจลด้วยนะคะ อย่างที่อย่างแรกคือแปรง อย่างที่สองคือ Delicate อย่างที่สามคือเจลนะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหนัง เมื่อเรา มีสามอย่างแล้วอย่างที่สี่ หนึ่ง สอง สาม อย่างที่สี่นะคะ คือตัวขัด สีหนังนะคะ ถ้าเป็นสีดำให้ใช้สีดำ ถ้าเป็นสีน้ำตาลให้ใช้สีน้ำตาล แต่ถ้าเป็นสีกลมแบบนี้ไม่มีสีที่เขาออกแบบมาจะต้องใช้เป็นสีใสนะคะ ห้ามใช้ข้ามสีกันนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้โคโลเนลเป็นตัวขัดสีเป็นสีดำนะคะ ถ้าหนังเป็นสีดำให้ใช้ตัวนี้ขัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่ห้านะคะ ห้านะคะ คือสเปรย์นะคะ ใช้ฉีดเข้าไปที่เสื้อบริเวณหนังเท่านั้นนะคะ มันจะทำให้หนังเนี่ยไม่ซึมน้ำแล้วสีจะได้ไม่เปลี่ยนนะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาดูแลเสื้อผ้าที่เป็นหนังแท้ๆนะคะ ตัวนี้มูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองแสน ลักษณะของหนังเนี่ยมันก็จะแห้งจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้าหนังดูแลไม่ต่างกับพวกกระเป๋าหนังนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันดูแลยากกว่าเพราะว่ามันมีผ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สมมุติว่าถ้าเป็นกระเป๋าชาแนลเนี่ยหนังมันก็จะเป็นหนังทั้งอันใช่ไหมคะทั้งชิ้น แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อเนี่ยมันก็จะมีผ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดแล้วก็ดูแล เสื้อผ้าที่เป็นหนัง แต่ก่อนอื่นเราจะทำการเอากระดาษกาวแปะทุกจุดเพื่อบังผ้า เอาไว้ให้เหลือแต่หนัง การรักษาเสื้อผ้าหนังนะคะ เราจะมีอุปกรณ์ในการรักษา ดังต่อไปนี้หนึ่งเลยที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือแปรงขนม้าทำไมต้องใช้แปรงขนม้า เพราะว่าลักษณะของขนเนี่ยก็ทำลายตัวหนังเนี่ยน้อยที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะซึมตัวครีมด้วยผลิตภัณฑ์ของเยอรมันนะคะตัวแรกนะคะ Delicate Cream เนี่ยเราจะใช้ลงเสื้อผ้านะคะ เพื่อทำความสะอาดก่อน แล้วก็ลงความชุ่มชื่นให้กับหนังคือลงเจลก่อนที่จะขัดสีหนังนะคะ อันนี้เป็นสีใสนะคะ อันนี้เป็นสีดำ หนังดำให้ใช้สีดำนะคะ หนังกากีใช้สีกากี หนังสีน้ำตาลใช้สีน้ำตาล ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาลงสเปรย์ป้องกันน้ำ เรามาดูกันนะคะว่าเสื้อผ้าหนังเราจะ ทำยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราใช้ตัวนี้นะคะ ในการทำความสะอาดหนัง เราก็เปิดฝามาเลยค่ะ เปิดฝาเจลเนี่ยค่ะ คล้ายๆเจล นะคะ ถ้าเกิดแบบว่าถ้าเป็นราคาถูกๆเนี่ย ก็จะเรียกว่าพวกไข่ปลาวาฬอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ลงหนังนะคะ เราก็ใช้แปรงลงวนเป็นแบบนี้ไปนะคะ ลงวนเป็นแบบนี้ไป อันนี้ไม่ได้ลงรักษาหนังนะคะ อันนี้ลงทำความสะอาดหนังก่อน นะคะ ทำไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นของพรีเมียมนะคะ พวกนี้ของเยอรมันน่ะ มันก็จะ อ่า หอมนะคะ หอม เห็นไหมนะคะ เราลงไป ถ้าเกิดเป็น ทำไมไม่ใช้แปรงธรรมดา แปรงธรรมดาอาจจะทำให้ หนังเนี่ยเป็นรอยได้นะคะ เกตนะคะ หนังมันจะชุ่มชื่นขึ้น ถ้าเกิดเห็นของจริงเนี่ย หนังแห้งมากนะคะ หนังแห้งมาก ขนาดนี้แค่ลงตัวทำความสะอาดเห็นไหมคะ หนังมันชุ่มชื่นขึ้นทันทีนะคะ ขนาดนี้แค่ลงทำความสะอาดยังไม่ได้ลงเจล พอเราลงหนังแล้วนะคะ เราทำความสะอาด เราจะต้องเช็ดค่ะ ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ เช็ดนะคะ เช็ดทำความสะอาด หนังชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แต่นี่แค่ทำความสะอาดนะคะ เพราะหนังมันติดกันนี่คือหนังแห้งแล้วนะคะ เริ่มดูดกันนะคะ อยู่ไปนานๆอาจจะเสียได้นะ ชุ่มชื่นขึ้นมาเลยค่ะ หนังสวยขึ้นมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ขนาดแค่เช็ดทำความสะอาดนะคะ วิธีการดูแลเสื้อหนังอะนะคะ คือบอกไปแล้วว่าเราจะขัดหนังเนี่ย เราต้องมีอ่าเขาเรียกว่าเทปกาวแปะตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ลงทำความสะอาดหนังนะคะ เพื่อไม่ให้ครีมทำความสะอาดหนังเนี่ย มันโดน อ่า มันโดนผ้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้แบบว่า ต้องมานั่งซักผ้าอีก เสร็จแล้วลงเจลค่ะ เจล อ่ากลับหัวลงเจลนะคะ ลงเจลเพื่อคืนความชุ่มชื่นให้กับหนังนะคะ ลงเจลกัน ถ้าเสื้อตัวไหนไม่แห้งไม่ต้องลงเจลนะคะ เจลนี้ทำให้หนังชุ่มชื่นขึ้นนะคะ เจลตัวนี้เวลาที่ลงไปแล้วรอ สามสิบ นาทีให้ซึมเข้าหนังนะคะ นี่หนังมานี่หนังแห้งแล้วค่ะ ตรงเจลนี้ก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ ต่างกันเลยใช่ไหมคะ ดู ความชุ่มชื่น อันนี้สีมันจะชุ่มกว่าเห็นไหมคะ สีมันเริ่มชุ่ม นี่มันจะแห้ง ชุ่มชื่นมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ตั้งแต่เขาชุ่มชื่นมาเนี่ย ลงบางๆนะคะ เป็นคล้ายๆแว็ก ลงบางๆนะคะ บางมากๆนะคะ บางมากๆนะคะ ก็จะทำให้หนัง เงาดำขึ้นนะคะ นะเสร็จแล้วลอกลอกออก พวกกระดาษกาวเนี่ยห้ามโดนหนังเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้หนังลอกได้ นี่เห็นไหม ซอยนะคะ ขัดเงาใส่ ถุง นะคะ ขัดเงาใส่ถุง
ตัวแรกนะคะ Delicate ที่ลงกับหนังนะคะ มันจะทำให้หนังเนี่ยเป็นการเช็ดนะคะ แล้วก็ ทำให้หนังเนี่ยเริ่มมีความชุ่มชื่นขึ้น แต่ว่าหนังมัน อยู่มานานแล้วเราไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะคะ เราจะมีใช้เจลเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับหนังนะคะที่เป็นสีกรมท่าเวลาที่ถ้าโดนพวกเจลพวกนี้นะคะสีมันจะเข้มขึ้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาที่เขาแห้งอะค่ะ เขาก็จะเริ่มกลับมาเป็นสีเดิม พร้อมกับความชุ่มชื่นของหนังที่มากขึ้น เมื่อเราลงตัวทำความสะอาดแล้วนะคะ เป็น Delicate นะคะ แล้วก็ลงเจลนะคะในการดูแลสภาพหนังนะคะ แล้วก็ขัดสีนิดนึงนะคะ ขัดขัดให้มีความชุ่มชื่นของหนังมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราทำความสะอาดพวกนี้แล้วเนี่ย ตัวผ้านะคะ มันก็จะชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ถ้าเราเคยเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นตามแบบว่าถ้าเห็นชัดๆเลยเนี่ยคือพวกรถที่เป็นหนังแท้นะคะ สีมันจะเข้มขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะหายเป็นสีเดิม อ่ะเรามาดูวิธีการขัดนะคะ วิธีการขัดสีมันแห้งมากเลย ควักเจลนะคะ แปะนะคะทำการเช็ดหนังนะคะ อย่าเช็ดให้มันชุ่มมากเกินไปนะคะ มันการเป็นการทำความสะอาดหนัง เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในการขัดเสื้อผ้าหนังหรือดูแลเสื้อผ้าหนัง อย่างแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องปิด ผ้าทั้งหมดก่อนด้วยเทปกาว ขั้นตอนที่สองนะคะ ใช้ตัวทำความสะอาดนี้ลงไปที่หนังเช็ดหนังให้หนังเนี่ยสะอาดขึ้นนะคะ มีความชุ่มชื่น ถ้าหนังมานานแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามใส่เจลนะคะ ขั้นตอนที่สี่ขัดหนังนะคะ ขัดหนังด้วยตัวตัวใสแบบนี้นะคะ ลงไปที่หนังจะทำให้หนังชุ่มชื่นและเงาขึ้นนะคะ ตัวนี้จะทำให้หนังเงาขึ้น ขั้นตอนที่ห้านะคะ ก็ฉีดสเปรย์ตัวนี้นะคะ ลงไปที่บริเวณผ้าเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำโดนผ้าโดนหนังแล้วหนังก็เปลี่ยนสีนะคะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในการดูแลหนังนะคะ แล้วคุณวุ้นยังมีช่องทางในการติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Instagram ที วี ไลน์ และ ไลน์ แอด Mallika Thaidress รวมถึง Twitter Mallika House หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด แปด ห้า แปด ท่านผู้ชมมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเสื้อผ้าการตัดเย็บ หรือว่าแก้ชุดแล้วใส่ได้หรือไม่ได้นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะทำการตอบทุกคำถามอยู่แล้วนะคะ เทคนิคการเย็บผ้าอะไรเงี้ยคุณวุ้นก็สอนด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะคุณวุ้นก็ทำเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่นำเข้าจากเกาหลีนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่นำเข้าจากเกาหลี ก็จะมีมารีวิวด้วยนะคะ มีมารีวิวเกี่ยวกับเสื้อผ้าของเกาหลีด้วยคุณวุ้นเคยพูดไว้แล้วว่าเสื้อผ้าเกาหลีเนี่ยตัดเย็บดีผ้าดีนะคะ ก็เลยนำเสื้อผ้าเกาหลีพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคการเลือกเสื้อผ้าด้วยนะคะ เสื้อผ้าตัวไหนใส่ยังไงใส่แบบไหนใส่กับอะไรใส่ในวาระอะไร คุณวุ้นจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าเกาหลีด้วยนะคะ จะเป็นคลิปต่อจากเทคนิคการดูแลผ้าหรือเทคนิคการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ คุณครูวุ้นฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันไปคุณวุ้นอยากจะขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัว เพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิต วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บาย